เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ปี เก้าเจ็ด ครับ Toyota สามห่วงทนหายห่วงในราคาเพียง สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคามอเตอร์ไซค์ครับ ราคาจักรยาน ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน สีสันก็ตามรูปนะครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้าง โดยรวมมันก็ยังโอเคครับ ไม่น่าเกลียดครับ ไม่ถึงกับน่าเกลียด ก็ยังเงาครับ มีตำหนิบ้างบางจุด ขับได้ปกตินะครับ ภายในกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะเดิมๆ ผ้าสลับหนังครับ เบาะเดิม เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะด้านหลังมีตำหนิบ้างครับ มีขาดตะเข็บนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับ รถมีเก็บงานนิดหน่อยครับ มีต้องเก็บงานนิดหน่อย พิกัดดูรถอยู่พฤกษาสาม เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ รถไม่ใช่จอดทิ้งภาษีขาดนะครับ ภาษีนี่ไม่ขาดแสดงว่าเจ้าของก็ยังใช้อยู่ครับ สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับ คุ้มๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ